สวัสดีจ้าพี่น้องเพื่อนๆจ้า Bonsoir mes amis français <laughs> Ça va? Moi ça va, un peu fatigué, j'ai fini travail, mais bon, c'est bien passé la journée, voilà quoi. Bon พี่น้องจ้า มา venez manger avec moi si vous voulez. อยาก J'ai fait côte de porc de très bon. มาพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกคนนะคะเด้อมามาอยู่ง่ายกินง่ายพี่น้องจ้าชีวิตเมืองนอกยายศิริพรเลิกงานมาหิวข้าวอุ่นข้าวแล้วเพียข้าวอยู่พี่บ่ใส่กล่องเพราะว่ามันเหนียวขั้นล่างกล่องข้าวพี่น้องมันเหนียว มามาข้าวก็ติดมือดีดีปันเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยแล้วก็แจ่วปลาร้าบองแจ่วปลาร้าบอง มามามาเครื่องครบ โอ้ย จ่มให้เด็กฝรั่งน้อง มันเอาลูกกูเป็นได้ผู้ฮ้องกากๆอยู่โอ้ศูนย์แท้ซะเด้ฮ้องกันให้ได้สักพักหนึงเด้พี่น้องมึงดูฉีกไปเลยจ้ะต้องใส่มีดใส่ช้อนยากดอกกินข้าวเหนียวต้องใส่มือพี่น้องจ้ะมาแซ่บๆกินซ้ำนี่พอข้านเฮ็ดคุยแจ่วบองผักแซ่บน้องระฆังมาบัดเนี่ย <laughs> ทุ่มหนึ่ง <laughs> จากระฆังอยู่แล้วเสียงด้วยให้โอ้ยมวนกุบอยากกบๆอยู่มันคืนนี่กินมาเบิดบักและอันบักมะละฝรั่งเจ้าบองแซ่บไรคือง่ายกินง่ายพี่น้องอยู่ผู้เดียวซ้ำนี่ก็ละเราหับแล้วมันทามือเนี่ยเอาจุมือดีคุยแจ่วบองพี่น้องพวกเจ้าจะหัวควันนั่นตกยิงเขาสันเด้อ <laughs> กองเขาพี่น้องครับ แซ่บ กะหล่ำ กะหล่ำ กะหล่ำปี ครับ ไปให้งานกินข้าวฝรั่งอาหารฝรั่งบูนห้องพี่น้อง อาหารไปเฮาดอก เมื่อเช้านี่ ทอดข้าวใส่ปลาร้าปลาร้าบองอู้ยแซ่บพี่น้องเอาตีไข่ใส่หน่อยนึงโอ้โหสุดยอดให้เบิ่งด้วยพี่น้องเด้อ แซ่บ มีกำลังไปให้งานพร้อม ยังก็ยังบ่หิวข้าวอยู่เว้นน่ะ เพิ่นได้กินข้าวกี้ไปให้งาน อะไร ครับ อยู่เมืองนอก บ่ได้ใช้ชีวิตหรูหราดอกพี่น้อง ใช้ชีวิตบ้านๆคือบ้านเฮาล่ะ ใช้ชีวิตบ้านๆ พยายามเก็บเงินสักหน่อย ได้เฮ็ดเงินเฮ็ดได้ไปเฮ็ดเฮือนบ้านหน่อยพี่น้อง ยายศิริพรยังบ่ทันได้มีบ้านในเมืองไทยอ่ะ ยังไม่มีบ้านอยู่นะจ๊ะ แซ่บ คล้ายๆออกหมูติดมันหน่อยกดเดือปอก ครับ เมื่อนั้นยายศิริพรไปซื้อมา 4 กิโลค่ะพี่น้อง 4 กิโลกว่า แพ็คละ2อยู่แพ็คละ2 กิโล 2 กิโล 1 ขีด สองแพ็คก็4 กิโล 2 ขีดป่ะ แพ็คเป็นห่อ เจ้าละสองตอนสองตอนใส่ช่องแข็งยำน่ะออกมาละลาย ดาดพี่น้อง แซ่บ ขอทาง กลมๆแม็ก ภาษาฝรั่งเศส แตงขมมาสั่นแปลออกมาแล้วพี่น้อง กินไม่สุภาพ ขออภัยนะคะ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านพี่น้อง นะคะ บ่ซีเรียส ทำยังไง ห่อปวดอยู่ห่อข้าวเหนียว 8 นาทีแล้วพี่น้อง เอาเลยเด้อจ้ะเด้อ ยายศิริพรจะเอาที่นี่ละกินต่อ เวลากับไปไป เนี่ยขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะเด้อ นี่แหละอยู่ง่ายกินง่าย ในฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะ ไปแล้ว Merci tout le monde ไปแล้วพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บๆ มึง ตอนที่ 2 ลุยต่อหลังไมค์ <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ